ได้ด้วย ค่ะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาทุกตัวยืนในระดับการแข่งขันนะคะไม่ใช่
ม้าค่ะในงานกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 42 นะคะสุพรรณบุรีเกมของเรานั่นเองนะคะรวมถึงสิรินะคะ ให้เกียรติมา พบเจอกับทุกท่านนะคะ
คุณแอนนาคุณแอนนาชื่อเดียวกันชื่อเดียวกันกับพิธีกรคนสวยของเรา
คุณแอนนา ชื่อเดียวกันชื่อเดียวกันสวัสดีค่ะ พี่แอนนา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมากใช่ตอนที่แบบว่าไปดูไปคัดเลือกเราแต่ตอนนี้ไปเรียนต่ออยู่ที่อเมริกา แต่ว่าก็ยังมี
โค้ชขี่อยู่ค่ะ
ชูนิ้วชูมือให้น้องหน่อยครับ โอเค ขอบคุณครับผม โอเค
รู้สิเราเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่ผู้ชาย ฉันนั้นคือผู้หญิงที่อาจจะ
ของเราแต่ละคนก็จะพัฒนาฝีมือตัวเองไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ มันมี แมตช์ปกติที่พวกเราแข่งก็คือชิงแชมป์ประเทศไทย ในแต่ละคลาสพวกเราก็ลงกันครบทุก4คลาสก็หวังว่าที่จะ ชนะในทุกๆคลาสของชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ แล้วก็ ในแต่ละคนก็อยากจะพัฒนาตัวเองเข้าไปเรื่อยๆเพื่อจะเข้าไปติดทีมชาติแล้วก็ได้ไปแข่งเอเชียนเกมค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับทีมนักกีฬาขี่ม้านะฮะ ประเภทศิลปะบังคับม้าหรือที่เราเรียกกันว่าเดรสซาร์นะครับในการชนะนะครับได้เหรียญทอง กีฬาสุพรรณบุรีเกมนะฮะหรือที่เราเรียกว่ากีฬาแห่งชาติครั้งที่ 42 นี้ ซึ่งก็เป็นความภาคภูมิใจนะฮะของทางบริษัท ยูโรเปี้ยนฟู้ดจำกัดมหาชนเองที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับ ทีมกีฬาขี่ม้านี้มาโดยตลอดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีอีกครั้งหนึ่งของทีมนักกีฬา นะฮะของสังกัดกทมครับ